การแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายรัฐบาลและข้อสั่งการเฉพาะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสอบต.ได้เร่งขับเคลื่อนให้บังเกิดผลเพื่อแก้ปัญหาและวางระบบให้เกิดความยั่งยืนดำเนินการใน3ส่วนหลักคือการแก้ปัญหาผลกระทบจากโคโรนา 2019 การพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่และการพัฒนาเสริมความมั่นคงดังนี้การแก้ปัญหาผลกระทบจากโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 การแก้ไขด้านแรงงานเน้นแรงงานที่เดินทางกลับจากประเทศมาเลเซียกว่า 20,000 คนดำเนินงานร่วมกับกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยสถาบันการศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนการฝึกทักษะแรงงานสำหรับประกอบอาชีพอิสระกว่า 1,000 รายสนับสนุนการรวมกลุ่มอาชีพในชุมชนกว่า 30 กลุ่มส่งไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมประมาณ 4,500 รายการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่เช่นการแก้ปัญหาความยากจนภายใต้โครงการนำร่อง1ข้าราชการ1ครัวเรือนยากจนจัดข้าราชการ319 คนรับผิดชอบครัวเรือนยากจนนำร่อง379 ครัวเรือนในพื้นที่5จังหวัดภาคใต้การแก้ปัญหาความยากจนกรมพัฒนาชุมชนถือเป็นหน่วยงานหลักและโครงการนำร่องนี้สอบต.สนับสนุนกระทรวงมหาดไทยในฐานะศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนทีมปฏิบัติการตำบลแก้ปัญหาความยากจนทั้ง5ด้านอย่างเร่งด่วนเป็นการทำงานให้ได้ใจบูรณาการหน่วยงานพัฒนาทุกหน่วยให้เกิดความยั่งยืนในปี 2565 การพัฒนาเศรษฐกิจผลักดันให้เป็นระบบเมืองทางเศรษฐกิจส่งเสริมและต่อยอดยกระดับการพัฒนาเชื่อมโยงทุกห่วงโซ่คุณค่าให้เป็นหนึ่งเดียวกันเช่นผลักดันให้เป็นเมืองผลไม้เนื่องจากต้นทุนทางธรรมชาติที่สามารถปลูกไม้ผลคุณภาพดีได้หลากหลายชนิดในปี 2564 ไม้ผลมีมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ 5,800 ล้านบาทเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างงานการผลักดันให้เป็นเมืองปศุสัตว์เนื่องจากมีความเหมาะสมในการปลูกพืชอาหารสัตว์จะเป็นส่วนสำคัญของการขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจพิเศษฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาได้พัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อแบบครบวงจรพร้อมต่อยอดเชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่าไปยังกลุ่มเลี้ยงโคประมาณ 60 กลุ่มจำนวนเกษตรกรเข้าร่วมกว่า 3,000 รายการผลักดันให้เป็นเมืองพืชพลังงานเนื่องจากต้นทุนทางธรรมชาติที่มีความเหมาะสมประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่การส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าพลังงานทดแทนปัจจุบัน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีโรงไฟฟ้าชีวมวล 25 แห่งกำลังการผลิตรวม 230 เมกะวัตต์ใช้เชื้อเพลิงชีวมวลประมาณปีละ 3 ล้านตันคิดเป็นมูลค่าเชื้อเพลิงชีวมวลปีละประมาณ 2,300 ล้านบาทในห้วง 3 ปีที่ผ่านมาได้สนับสนุนให้ปลูกไม้โตเร็วโดยเฉพาะไผ่กว่า 8,000 ไร่และจะขยายพื้นที่ปลูกอีกไม่น้อยกว่า 50,000 ไร่การผลักดันให้เป็นเมืองปูทะเลโลกห่วงที่ผ่านมาสอบต.จัดทำโครงการนำร่องเลี้ยงปูทะเล ในพื้นที่ 14 ชุมชน ส่งเสริมเกษตรกรกว่า 1,000 ราย ผลผลิตรวมกว่า 220 ตัน มูลค่าประมาณ 50 ล้านบาท การผลักดันให้พื้นที่อำเภอยะหริ่งและใกล้เคียง เป็นเมืองปูทะเลโลก เชื่อมโยงห่วงโซ่คุณค่าได้อย่างหลากหลาย สามารถสร้างงานและกระจายรายได้อย่างกว้างขวาง การพัฒนาโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนห้วงที่ผ่านมา มีความก้าวหน้าตามลำดับเช่น เมืองท่องเที่ยวอำเภอเบตงจังหวัดยะลา เร่งดำเนินการเปิดการใช้สนามบินเบตงในช่วงต้นปี 2565 ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ในการแข่งขันวิ่งอเมเชียนจังเกิลเทรลเบตง ภายในเดือนพฤษภาคม 2565 จัดทำแผนพัฒนาให้เป็นสนามแข่งขันตามมาตรฐานโลก แห่งที่ 2 ของประเทศไทย เมืองอุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ปัจจุบันมีโรงงานแปรรูปภาคการเกษตรเพิ่มขึ้น เช่น โรงงานแปรรูปมะพร้าวครบวงจร การสนับสนุนให้เกิดโรงงานแปรรูปไก่เนื้อแบบครบวงจร เมืองอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา อยู่ในห้วงการศึกษาและจัดทำแผนแม่บท ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ซึ่งจะครอบคลุมการพัฒนาทุกมิติภายใต้กรอบแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในระยะยาว การยกระดับการค้าชายแดนผ่านด่านพรมแดนทั้ง 9 แห่ง ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เตรียมความพร้อมรองรับการค้าและการท่องเที่ยวเช่น ด่านพรมแดนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งมีมูลค่าการค้าชายแดนสูงสุดของประเทศไทย มีการพัฒนาด่านแห่งใหม่ ปัจจุบันมีความพร้อมเกือบทุกด้าน เว้นถนนเชื่อมต่อระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร จะเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นในปลายปี 2565 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาดำเนินโครงการเร่งด่วนเช่น ด้านสุขภาพ การดูแลสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก โดยเฉพาะการรณรงค์การเข้าถึงวัคซีน การแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการในเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 5 ขวบ เป็นโครงการต่อเนื่องระยะ 5 ปี ด้านการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาไทยในทุกระดับ โดยเฉพาะในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 18 แห่ง การขยายผลโครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน พัฒนาเยาวชนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา จนถึงการรับราชการในพื้นที่บ้านเกิดตนเอง การเร่งพัฒนาโรงเรียนโดยเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ซึ่งอยู่ระหว่างการขออนุมัติหลักการ การพัฒนาทางสังคม การส่งเสริมให้ประชาชนเข้าถึงสวัสดิการพื้นฐานของรัฐ การดูแลกลุ่มคนเปราะบาง การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการดูแลและให้ความช่วยเหลือเด็กพิเศษ ให้สามารถนั่งได้ด้วยเก้าอี้สุขใจกว่า 500 คน ได้รับรองเท้าที่สั่งตัดพิเศษเฉพาะรายกว่า 300 คน จัดตั้งธนาคารกายอุปกรณ์ สนับสนุนอุปกรณ์แก่ผู้พิการกว่า 400 ราย การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนจน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ซ่อมแซมบ้านในปี 2564 จำนวน 1,950 ครัวเรือน ในปี 2565 อีกจำนวน 4,000 ครัวเรือน การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ไร้สถานะทางทะเบียน 3 ปีที่ผ่านมาดำเนินการไปแล้วกว่า 1,500 ราย สถานกงสุลเมืองโกตาบารูกว่า 250 ราย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมป่าชายเลนเสื่อมโทรมการแก้ปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่ง การกัดเซาะริมฝั่งแม่น้ำผ่านโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมากรมโยธาธิการดำเนินการจัดทำเขื่อนป้องกันตลิ่งในแม่น้ำจำนวนกว่า 149 โครงการ การพัฒนาการบริหารราชการและการให้บริการของรัฐในด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน ปรับแนวทางบริหารจัดการแผนงานโครงการ และงบประมาณไปสู่ประชาชนในระดับหมู่บ้านและตำบลเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานให้ตรงตามความต้องการของประชาชน ผ่านโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน และโครงการพื้นที่สันติสุขขนาดเล็ก เชื่อมต่อภาคประชาสังคม ผ่านศูนย์ประสานงานต่างๆ เช่น ศูนย์ประสานงานด้านเด็กและสตรีจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านการพัฒนาเสริมความมั่นคง มีการดำเนินการหลายด้านเช่น การเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม ให้มีความเข้มแข็ง มุ่งเน้นการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิต ตามความเชื่อ ตามหลักศาสนา โดยไม่ถูกกีดกันหรือขัดขวางในทุกมิติ กิจกรรมประกอบพิธีอุมเราะห์ณประเทศซาอุดิอาระเบีย การเดินทางไปศาสนสถานที่สำคัญณประเทศอินเดียและเนปาล พระสังฆาธิการและเครือข่ายชาวพุทธเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชพระเถระชั้นผู้ใหญ่เข้าพบรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพื่อให้คำแนะนำในเรื่องของการส่งเสริมพุทธศาสนาในพื้นที่การสร้างความเป็นธรรมและความเท่าเทียมในสังคมมีกิจกรรมสำคัญเช่นการสนับสนุนเจ้าหน้าที่อำนวยความเป็นธรรมประจำสถานที่ราชการรวม 92 แห่งจัดให้มีกองทุนยุติธรรมส่งเสริมระบบยุติธรรมทางเลือกพัฒนาระบบการร้องเรียนขอความช่วยเหลือผ่านสายด่วน 1880 สอบต.เพื่อส่งต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบการแก้ปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้กินดีอยู่ดีสร้างสภาวะแวดล้อมให้ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกันได้ภายใต้วิถีพหุวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนนั้นทุกหน่วยงานได้ร่วมบูรณาการทำงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องคาดว่าเมื่อสิ้นปีงบประมาณ 2565 การแก้ปัญหาความยากจนจะเห็นความก้าวหน้าเป็นรูปธรรม การพัฒนาเศรษฐกิจจะก่อให้เกิดการสร้างงานกระจายรายได้อย่างทั่วถึงความเหลื่อมล้ำและเงื่อนไขต่างๆมีแนวทางแก้ไขที่ชัดเจนเมื่อเริ่มต้นเข้าสู่ระยะที่ 2 ของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีในปี 2566 คาดว่าจะเห็นทิศทางของความสงบสันติสุขอย่างยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ชัดเจนขึ้น